สวัสดีครับโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่นวมินทร์หนึ่งหกสามนะครับมาดูทรัพย์ของนักเรียนคอร์สพาไปทำรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นทรัพย์ทาวน์โฮมสามชั้นนะครับที่หมู่บ้านเดอะซิมโฟนีนะครับนวมินทร์หนึ่งร้อยหกสิบสาม หน้าตาทรัพย์ของลูกศิษย์นะครับเป็นยังไงทำอะไรไปบ้างและกำไรเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเดี๋ยวเราจะไปพบกับลูกศิษย์ท่านนี้กันนะครับตามมา ถึงแล้วจ้า นะครับถึงแล้ว โอ้โห สวยเด่นเลยนะครับผมวันที่เราประมูลได้แล้วต้องมาเจรจาที่ต้องมาเจอกับเจ้าของนะครับโค้ชก็ได้สอนเทคนิคในการเจรจากันต่อหน้าเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ดูนะครับว่าเทคนิคในการพูดหนึ่ง สอง สามต้องพูดยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกับลูกศิษย์เจ้าของทรัพย์นะครับคุณพัดกันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับพอดีมีเพื่อนบ้านสนใจจะซื้อจ้าขอดูเลยนะครับเพื่อนบ้านข้างๆนี้นะครับอยากได้มากนะครับ อยากจะขอซื้อตอนนี้คุณพัดกำลังพาชมอยู่นะครับผม ตอนนี้พี่พัดก็พร้อมแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้พี่พัดเขาได้คุยกับป้าเพื่อนบ้านนะครับสวัสดีพี่พัดสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับได้ทรัพย์ถือว่าชอบไหม
โอ้ชอบมาก
ชอบมาก
ชอบมากชอบมากสวยสุดในหมู่บ้าน
ครับ ก่อนแรกเริ่มที่จะได้ทรัพย์ตัวเนี้ยทำการบ้านมากี่หลังพี่พัด
โอ้โห บอกยังไงดีต้องอย่างนี้ดีกว่า ก่อนเจอโค้ช ประมูลมาเองหนึ่งปีมองทรัพย์ในแค่ไม่เกินหนึ่งล้าน
ครับ
กะว่าจะเอาสักสองสองสามหลัง
อ่า
อย่าว่าแต่สองสามเลยเลย หลังเดียวยังไม่ได้
ครับ
ไปประมูลแต่ตอนนั้นน่ะ เราก็เลือก ยังไม่เจอโค้ชนะ
ครับ
กลัวสิคนอยู่
อืม
ก็ดูจากทรัพย์ที่ไม่มีคนอยู่
อืม
เบ็ดเสร็จปีนั้นเนี่ยทั้งปีเนี่ย ไปดูทรัพย์มาประมาณสี่ถึงห้าสิบหลังนะ
ครับ
ได้เข้าไปยกคือหลังที่ไม่มีคนอยู่เนี่ย
คือก่อนเรียนพูดง่ายๆก่อนมาเรียนกับโค้ชบอยก็คือพยายามจะไปประมูลเป็นปีแล้ว
ก็เลี่ยนก็เลี่ยน ใช่ใช่ ไปมาไปมาแล้วอ่า
สี่ห้าสิบหลังก็ไม่ได้เลย
ใช่แต่ไม่ได้เข้าทุกหลัง
ครับ
สี่ดูมาสี่ห้าสิบหลังเนี่ย
ก็คือเลือกไว้เลือก
มีมีไม่มีคนอยู่
ครับ
ประมาณสี่หลังสิบหลังมีหลังเดียว
อ๋อ ครับ
ที่ไม่มีคนอยู่
คือใจใจจะพยายามหาบ้านที่ไม่มีคนอยู
ใน ในตอนนั้นกลัว
่กลัวอะไรครับ
กลัวไม่ออกสิ
อ๋อกลัวประมูลแล้วไม่ออก
ใช่เราเป็นวิศวกรเนี่ยบ้านเก่าเราไม่กลัวแต่เรากลัวคนอยู่
อ่า ครับ อ๋อใช่เพราะพี่พัฒน์เป็นวิศวกร
อ่าฮะ
วิศวกรกลัวคนอยู่แต่บ้านเก่าหรือบ้านโซเมไม่กลัว
กลัวคนอยู่ ไม่กลัว ไม่กลัว
พอได้มาเรียนกับโค้ชบอยนี่ mindset เปลี่ยนเลยไหมครับพี่พัฒน์เปลี่ยนยังไงอะพี่
เปลี่ยนสิ อ่าตอนที่เรียนเนี่ยโค้ชก็ถามว่าใครดูบ้านไม่เกินหนึ่งล้านบ้างแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในห้องยกกันพึบ
ครับ อ่า อ่าถูก
อ๋อ แสดงว่าพอสองล้านล่ะน้อยลง
อ่า
สามล้านน้อยลง
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นไอ้ที่เราจะเอามาสองสามหลังเนี่ยเรารวมดีกว่า
ครับ
อ่าแต่ก็ยังติดเรื่องเดิม
ครับ
มีคนอยู่
อ่า
แต่ก็พอตัดสินใจได้มาเรียนปุ๊บ
ครับ
กลายเป็นว่าเพื่อนๆที่เรียนกันเนี่ยออกง่ายๆทุกคน
อ่า
ไอ้ที่เราตื่นเต้นตกใจมาตั้งแต่แรกเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย
ใช่อย่างหลังหลังเนี่ย
ครับ
ประมูลได้ปุ๊บคนมาคุยให้
ครับ
ยืนคุยด้วยกันเลย
อ่า สอนเลยก็ชื่อคอร์สพาไปทำไงครับ
โอ้ย
เราต้องพาไปทำจริง
อ่า เจ้าของยืนยิ้มยืนฟังเราคุยยิ้มยิ้มแล้วพูดจบถามคำแรกเลย
ๆ ครับ อืม
วันหลังโฉนดหรือยังโอ้ไอพัดเนี่ยสะดุ้งสิ
อ่า อ่าฮะ
ตกใจสิ
ครับ
ก็โค้ชก็คุยต่อให้
ครับ แสดงว่าที่เขาถามแบบนั้นน่ะ โค้ช โค้ชเดาได้ว่าเขาหัวหมอ เราต้องการสกรีนก่อน เราจะได้รู้ว่า step ต่อไปเป็นยังไง ถ้าเราเจอคนดื้อ
ใช่
เราอาจจะต้องไปโอนก่อน
ใช่
ดื้อมากๆ โอนเสร็จก็ต้องฟ้อง
ฟ้องอือ
ฟ้องขับไล่เสร็จไม่ออกก็ต้องจับ แต่เคสนี้แค่ถามว่าหลังโฉนด เราก็เลยตอบไปว่าเราไม่ได้ซื้อต่อ
อ่า
แต่เราจะถามว่าคุณน่ะจะพร้อมออกให้เราเมื่อไหร่
ใช่ใช่ฮะโอ้
อ่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตามหลักแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะเวลาเราประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีอ่ะทรัพย์สินที่อยู่ในตัวบ้าน
ใช่
เขามีสิทธิ์ที่จะถอด
อือฮึ
เขามีสิทธิ์ที่จะยกแท้งน้ำปั๊มน้ำแอร์ทุกตัวทุกอย่างนะครับ แต่นี่เขาฉลาดเขาเรียกซาเล้งมาเหมาเลย
อือฮึ แอร์ก็ถอดไปหมด
ถอดแม่งทุกอย่างสายฉีดชำระยังเอาเลย หลังนี้พี่พัฒน์ทำอะไรกับมันไปบ้างแล้วครับตอนนี้
ก็อ่ามีรื้อวอลเปเปอร์ทั้งหมด
หรือวอลเปเปอร์ของเดิมเป็นวอล
แล้วก็ ของเดิมเป็นวอลเปเปอร์
ครับอืม
อ่า แล้วก็เพราะโค้ชบอกว่าอ่าถ้าในเนี้ยถ้าไม่เหมือนใครเนี่ยเราก็จะได้ราคา
อ่า ใช่ถูกต้อง
ทุกบ้านมีวอลเปเปอร์แล้วเรามั่นใจเลยว่าบ้านผมเนี่ยมันเริ่มลอกแล้วบ้านอื่นมันก็ต้องลอก
ครับ อ่า อ่า
อ่าแต่ตอนนี้บ้านผมเนี่ยไม่ลอกแล้วเพราะทาสี
อืม
อ่าก็เลยซื้อวอลแล้วก็ทำหลังคา
อืม ครับ หาจุดขายไม่เหมือนกับคนอื่นอ่าครับ
ครัว ใช่หลังคานี่ก็โค้ชก็โค้ชก็บอกแล้วฮะโค้ชก็สอนว่าทำให้ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ ดั้งเดิมไม่มีหลังคา
นั่นเดิมไม่มีหลังคาไม่มีหลังคา
อ่าแถวไหมแถวนี้จะไม่ไม่ค่อยมีหลังคา แต่ถ้ามีหลังคาปุ๊บ มันเพิ่มมูลค่าตัวบ้าน
อ่าใช่ฮะ
แล้วมันทำให้น่าอยู่
ใช่
เมื่อกี้ที่คุยกับป้าเพื่อนบ้านนี่คือเขาสนใจ
ก็สนใจ
อ่า เห็นไหม
อ่า
โอกาสสนใจเรามีนะครับ พี่พัฒน์พาชมบ้านหน่อยครับ ตรงนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับพี่พัฒน์
หรือทำหลังคา
ทำหลังคา
หลังคาหลังคาก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นระแนงตั้งใจว่าบางทีเห็นเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ
ต้องขนราวตากผ้าไปอยู่นอกรั้ว
อ่าถูกต้อง ใช่
ผมก็เลยทำให้ตรงนี้จอดรถฝั่งนี้
อ่า
ฝั่งนี้ก็
รับแดด
รับแดดตากผ้าได้ไม่ต้อง
อ่าตากผ้าได้นี่แนวคิดวิศวะ
อ่า ใช่
นี่
แล้วก็ปั๊มน้ำเมื่อก่อนอยู่ข้างหลัง
จ้ะ
ก็อยากได้ครัวที่มัน
สวยๆ
โล่งๆกว้างๆอืม
ก็มาหาจุดขายกัน นะครับ จริงๆอ่ะในเมืองเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องมีแท้งน้ำก็ได้
อืม
นะครับ แต่โอกาสที่น้ำจะไม่ไหลก็มีนะครับ ไป เข้ามาดูข้างใน ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร ปูกระเบื้องใหม่ไหมครับ ตรงนี้
นี่ปูใหม่ปูใหม่ของเดิมของเดิมจะเป็นปูน
อ๋อปูใหม่ เป็นปูนดิบๆอ่าแล้วนี่คือเว้นระยะไว้เพื่อ
เทปูนดิบๆเลย นี่ก็ คือโซนหมู่บ้านเนี้ย
ครับ
มันเพิ่ง เพิ่งทำเสร็จเพิ่งขายเสร็จสักปีหกสิบ
ครับเสร็จมาประมาณสักสามสี่ปีอ่าครับ
ปีนี้แค่หกสี่ สามสี่ปี มันก็เลยยังมีอาการทรุดอยู่ก็เลยทำให้มันขยับตัวได้
อ่าเว้นระยะเพื่อให้มันมีการขยับตัวของมัน
ใช่ให้มันขยับตัวได้
อ่าโอเคอย่างนี้ก็คือการทรุดไปในตัว
ใช่พวกนี้ในคอร์สโค้ชก็มีสอนทั้งหมด
ใช่ครับใช่โอเคป้าเข้าไปชมในบ้านกันจำได้ว่าวันนั้นที่เรามาดูกันคือมันจะเป็นวอลเปเปอร์ทั้งหลัง
วอลเปเปอร์ใช่
อ๋อนี่คือพี่พัดลอกวอลหมด
ลอกหมดเลย
แต่กระเบื้องนี้ของเดิม
กระเบื้องเดิมกระเบื้องเดิม
ยาแนวใหม่
ยาแนวใหม่
ลงร่องยาแนวใหม่
ใช่ ดึงขึ้น
นี่พี่พัดก็มาลงสีขาวใช้ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
นี่ผมใช้ ที โอ เอ
ที โอ เอ
อ่าใช้ที
เห็นไหมพอทำเป็นสีขาวปุ๊บมันดูกว้างเลยเนาะครับชั้นนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
โอเอ กว้างใช่ ก็ ก็มี อ่ารอบวอลเปเปอร์
ครับ
แล้วก็ทำบันได
อ่า
จริงๆไฮไลท์อีกตัวนึงก็คือสีบันไดของบ้านหลังนี้
อื ม
อ่าเพราะของเดิมเนี่ยเป็นสี สีโอ๊กดำๆมันก็ใช่พอเป็นพอเปลี่ยนสีปุ๊บเราก็รู้สึกว่ามันกว้าง
อ่าดูมืดๆ กว้างขึ้นเยอะอืมโอเคเรามาดูโซนห้องน้ำสวยมากนะครับ
ใช่ นี่ห้องครัว
อ่าห้องครัวโค้ชพูดผิดนะครับโซนห้องครัวนะครับห้องครัวพี่พัฒน์ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
ห้องครัวก็ของเดิมเนี่ย
ไม่มีหน้าต่าง
ไม่มีหน้าต่าง
ทำไมหมด
ทำใหม่หมดเลย
ของเดิมไม่มี
ของเดิมมีเละๆพังๆ
เละๆไม่สวย
ใช่ดูเหมือนแพงนะ
จ้ะ งบประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
เคาน์เตอร์โอ้ยนี่อย่างนี้ ต้องแพงเลยแต่เรียนกับโค้ชเนี่ยเหลือแค่เหลือแค่เจ็ดสิบ
อ่า จ้ะ
เหลือแค่เจ็ดสิบบาทถ้าที่อื่นนี่หาไม่ได้
<laughs> เออ ครับ
อ่า
ถ้าบางทีถ้าเราไปซื้อเป็นแกรนิตสั่งตัดมันแพง
ใช่ใช่
มันเป็นหมื่นอะหลักหมื่นอัพเราเอากระเบื้องพื้นนี่แหละมาทำเคาน์เตอร์แต่หาลายที่มันสวยๆหน่อยให้มันเหมือนกับหินอ่อนหน่อย
ใช่ ลาย ใช่ใช่ ใช่ ใช่เลย
ตารางเมตรละ
ร้อยกว่าบาท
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 แต่ถ้าไปสั่งถัดแกรนิโต้หินอ่อนเป็นเป็นหลายหมื่นนะเนี่ยเห็นไหมถ้า
โอ้ย ใช่ใช่
save เป็นมันก็ประหยัดอันนี้ก็เป็นแกรนิโต้พื้น
ใช่ฮะตัวพื้นขึ้นผนังใช่
เอาขึ้นผนัง โอ้โหสวยเลยแล้วตรงนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
อันเนี้ยมันเอาผนังไว้ที่ไว้ที่รั้ว
อ่าอ่า
พัดก็เลยเลือกที่จะไม่ก่อเป็นอิฐ
ครับ
อ่าทำเป็นโครงโครงเหล็ก
อ๋อคืออันเนี้ยอยู่บนรั้วอยู่แต่ว่าไม่ก่อเพิ่มเป็นปูนเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กแทนแล้วก็ยิงสมาร์ทบอร์ดอ๋อ
แค่นี้ก็จะ ใช่ เป็นคนเหล็กใช่ บอร์ดใช่ อันนี้ก็จะเป็น smart board
พอเราออกไปปุ๊บห้องครัวใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับเนี่ยคือสิ่งสำคัญเพราะโค้ชจะบอกตลอดว่า
กว้างเลยใช่
คนซื้อชอบครัวเห็นไหมเมื่อกี้
อืม
ป้ายืนดูครัวนานกว่าดูอื่นๆนะครับห้องน้ำทำอะไรไปบ้างพี่พัด
ห้องน้ำเปลี่ยน
เปลี่ยนอ่างใหม่
เปลี่ยนอันอย่างเดียว
ครับ
อันอื่นก็ของใช่ยี่ห้อดี
ตามเดิม ครับ
เทฟเล่ยี่ห้อแพงโค้ชก็บอกว่าเก็บไว้ดีกว่า
ใช่ใช่บางอย่างไม่ต้องไปเปลี่ยนมันครับพี่ประหยัดประหยัดประหยัดปลั๊กสวิตช์เราก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะเพราะของเดิมมันยังเป็นขนาดตัวตัวตัวรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่เป็นแบบเดิม ใช่ ใช่ก็มีนิดหน่อยมีแค่ ข้างหน้าเนี่ยเพิ่มสายไฟสำหรับประตูประตูมอเตอร์ไว้ให้ด้วย
อ่า อ๋อ
อ่าอยากติด
เดินรอไว้ก่อนเผื่ออีกหน่อยเผื่ออยากจะเป็นประตูมอเตอร์นะ
ใช่เดินรอไว้เลยใช่ ใช่ครับ
อันนี้เราก็ย้อมสีใหม่
ย้อมสีใหม่
ของเดิมเป็นสีโอ๊กออกดำๆ
ของเดิมออกดำดำ
โอเคมาดูอันนี้ห้องอะไรครับ Master Bedroom
อันนี้ก็ อ่าห้องนอน
ห้องนอน มันใช่ห้องนอนใหญ่ไหมหรือว่าข้างบน
อ่าโครงการที่จะแปลกๆหน่อยนิดนึง
จ้ะ ครับ
ห้องข้างหน้ามันเล็ก
เออ
ห้องหน้ามันเล็กห้องใหญ่อยู่ข้างหลัง
ครับ ไม่ได้ความว่าน่าจะเป็นสเกลเขามากกว่าครับผมเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเขาพยายามวางให้มันคุ้มให้มากที่สุด แสดงว่านี้ก็ประตูห้องน้ำเป็น double
ตัวห้องน้ำใช่
สองด้านใช้ร่วมกันนะครับสวยเลยโอ้ห้องน้ำหนึ่งสวยห้องน้ำนี้ทำอะไรบ้างครับพี่พัฒน์เหมือนเดิมเปลี่ยนแต่อ่าง
เหมือนเดิมเปลี่ยนแต่อ่างเปลี่ยนแต่อ่างแล้วก็
กระเบื้องของเดิม
แถมเครื่องน้ำร้อนใหม่
นี่มีแถมเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะครับไม่ต้อง
เรียบร้อย ตัว
อ่า
สองพันสามพัน
สองสามพันสบายอ่า
โอเค
โอเค นี่ก็ถือว่าเป็นพื้นเดิมมัน
พื้นเดิมพื้นเดิม
โอเคพื้นเดิมยังสวยอยู่นะครับก็จะ save cost ไปในตัว
พื้นเดิม
ตรงนี้
อันนี้
แต่ถ้าเขาจำไม่ผิดมันเคยดึงวอลเปเปอร์มันมีแอร์แล้วดึง
ใช่ใช่
wall ขาดเนาะ
ใช่
wall มันเสียหายนะครับมันก็เลยต้องทำให้เราลอกวอล
แล้ว หลังนี้ก็จะแปลก
จ้ะ
ก่อนหน้านี้ไม่มีบานนี้
ไม่มีประตู
อันนี้คือ
ไม่มีนี่
เนี่ยดูฝั่งตรงข้ามไม่มีหน้าต่าง
เฮ้ยบ้าแล้วทำไมอ่ะห้องหัวมุมไม่มีหน้าต่างเออฝั่งนู้นก็ไม่มีนี่เจาะอีก
หน้าต่าง อืม ใช่ เจาะเองเจาะเอง
โอ้โหแล้วตัวนี้
ตัวนั้นของเดิมมี
ของเดิมมีอยู่แล้ว
ตัวนี้ก็ ไม่แพง
อ่าอันนี้ซื้อที่ไหนจ๊ะ
ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ พันกว่าบาท
ใช่ถูกไหมน่าจะประมาณพันเก้าก็มันก็สองพันกว่าประมาณเนี้ยไม่ถึงสามพันอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่ไม่ถึงไม่ถึงสองพัน ไม่ถึงสองพันพันปลายๆเอง
ครับ อันนี้มันไม่ใช่ ยู พี วี ซี มันเป็นมีเนียม
แอลูมิเนียมใช่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีเนียมราคามันตกแล้ว มันมีรุ่นใหม่ก็คือเป็น ยู พีวีซี
ยู พี วี ซี
ครับพลาสติกแข็ง
อือฮึ อืม
นะครับก่อฉาบได้เลยชั้นนี้ก็ตามนี้ถ้าบอกว่าชั้นสองนี่จะเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ใช่ สองห้องนอนห้องน้ำ
อ่ะพี่พัฒน์เชิญเลยพาไปดูข้างบนต่อที่นี่มีทั้งหมดสามชั้น แล้วนี่เปลี่ยนไหมจ๊ะกระเบื้องตัวนอกเดิมๆเลยโอ้ตัวนี้ก็
เดิมๆเลย
save cost ไปเยอะเนาะห้องก็ลอกวอลทาสีนี่ห้องนอน
ลอกไปเปิด ของเดิมเป็นห้องพัก
ชั้นสาม
จุดรูพุนผนังเลย
อ๋อเขาเลือกเขาเลือกตรงนี้เป็นห้องพัก
ทำ ทำชั้น เป็นห้องพักใช่
ห้องน้ำด้านห้องนู้นเข้าได้ไหม
เข้าได้
อ๋อก็คือห้องน้ำแบ่งครึ่ง
เข้าได้ ใช่ อ่าสองประตู
สองประตูเหมือนกันนะช่วง
ประตูก็ ถูกและดี
อ๋อประตูเปลี่ยนใหม่ครับพี่พัฒน์
เป็นไหม
อ๋อประตูเก่ามันหมดสภาพ
ตู้เก่าใช่ตู้เก่าเจ้าของไม่ดูแล
ครับ แล้วไปดูห้องนอนหลังกันครับพี่พัฒน์แม่สวย จริงๆสีเนี่ยโค้ชบอกก่อนนะว่าพี่พัฒน์เลือกสีสวยมากเลยนะแล้วมันเข้ากับ matching พื้นนี้ด้วยมันทำให้บ้านสว่างชั้นนี้ก็
อือฮึ
น่าจะต้องอันนี้แน่นอนเลยเพิ่มใหม่
ใช่อันนี้ นี่ ไทยวัสดุ
ใช้วัสดุ
พร้อมมุ้งลวด
ตลกห้องหัวมุมแต่
ไม่มีให้ใช่
ไม่มีหน้าต่าง พอมีปุ๊บตอนนี้โอ้โห สว่างเลย
ใช่สว่างเลย
ณขณะนี้เวลาตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว
เที่ยง
โอ้โหแสงสบายๆนะครับจริงๆทุกอย่าง
สบาย
perfect หมดนะครับสวยมากพี่พัฒน์เป็นวิศวะอยู่แล้วแต่จริงๆถ้าให้โค้ชติติวันนั้นก็ทีหนึ่งแล้วตอนที่มาตรวจใหม่ๆติอยู่แค่เรื่องเดียว
อือฮึ
ไฟกลาง
ใจกลาง
ใช่ครับจริงๆไฟกลางสมควรจะต้องมีจะใช้ไม่ใช้เรื่องของเขาตอนที่เราสั่งช่างทำเนี่ยตอนนั้นมันเลอะ ลุมเลอะเต็มที่เลยเพิ่มไปเลยใช้ไม่ใช้ช่างมัน
โอเค
นะครับมันกลายเป็นว่าพี่พัดขาดไฟกลางซึ่งบางคนเนี่ยถ้าเป็นคนแก่เขาเปิดแบบนี้เขาจะบอกอะไรว่าเปลืองไฟ
อืม
คนแก่เลยมาเบื้องตาแบบเมื่อกี้เนี่ย
อืม นี่ลืมลืม
เปลืองไฟแต่ถ้ามีหลอดเดียวนะ แต่วัตต์เยอะกว่าไอ้สี่ตัวนี้รวมกันยังน้อยกว่านี้แต่แกบอกว่าอันเนี้ยเปลืองไฟแกนับหลอดแกไม่ได้นับวัตต์เออ
ประหยัด อ่า นี่นี่ลืมลืม
คนสมัยก่อนเนี่ยนะครับโอเคขอบคุณพี่พัฒน์มากนะครับที่พามาดูบ้านสวยมากนะครับขอให้รวยจากทรัพย์ประมูลนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบา
ครับผม ขอบคุณครับโค้ช ติดตามต่อไปเจอกันครับ
ย